กินอะไรครับ กินอะไรครับ มะม่วงไหมใช่มะม่วงไหม พูดได้ไหมมะม่วง <laughs> พูดเสียงดังๆกว่านี้ไม่ได้ยิน กินอะไรนะครับ กินอะไรนะอ้าวทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
ไหน
โอเคโอเคอะไรมะม่วง
ไหน
โยเฮกเตอร์พูดได้เมื่อกี้เฮกเตอร์ก็พูด กินอะไรนะมะม่วงไหม มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง พูดอีกทีหนึ่ง อันนั้นแกนมันนั่นอะ แกนมะม่วงนั่นอะจะกินเหรอแกนมะม่วงนั่นอะมันกินได้ไหมเนี่ย อืม มันต้องใส่เปลือกด้วยนะลูกเนาะค่อยไฟเบอร์ค่อยเยอะนะอ่ะพูดอีกทีมะม่วง มะม่วง เฮกเตอร์พูดให้มามีหน่อยมะม่วง
มะม่วง
มะม่วง พูดชัดๆสิพูดภาษาไทยอ่ะ ชัดๆมะม่วง
แก้ว
ไม่ใช่ครับ มะม่วง มะม่วง
ไหน
โย อร่อยไหม
ไหน
เอาไหนแล้วไม่กินทำไมล่ะไหนตลอดเลยไหนคืออะไร ทำไมไม่กินบลูเบอร์รี่ของตัวเองแย่งหมีกินทำไม แย่งหมีกินทำไม โอเค อ่ะหน้าผากอีกรอบสอง อ่ะไม่กินบลูเบอร์รี่อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวหกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกโอเค อร่อยไหมมะม่วง อร่อยไหม กินมะม่วงอร่อยไหม
มะม่วง
ใช่ พูดอีกทีสิพูดอีกทีสิ มะม่วง มะม่วง
เก๊
อันนั้นบลูเบอร์รี่ ครับ บลูเบอร์รี่อันนี้มะม่วงบลูเบอร์รี่มะม่วงเอาไหน
เอาเก๊
บลูเบอร์รี่ ใช่ปะวะเฮกเตอร์
ไงไง
เอามามี่ เออบลูเบอร์รี่
เอาเก๊ เอาเก๊
น้ำพูดได้ไหมน้ำ
น้ำเอาเก๊
น้ำน้
เอาเก๊
ำน้ำครับ
น้
อันที่เฮกเตอร์กินอยู่อ่ะมะม่วง
ำมะม่วง
ครับ อันเนี้ยบลูเบอร์รี่ พูดได้ป่ะบลูเบอร์รี่มันคำยาวสามคำ
ไหน
โยพูดได้บลูเบอร์รี่
จะ
อ่าครับ อ้าวเห็นไหมหล่นพื้นแล้ว กินดีๆสิให้เครื่องเวลากินอ่ะ กินอย่าเล่นทีหลังอ่ะ กินดีๆ อ่ะเดี๋ยวน้ำ เอา มามีเอาตั้งให้เธอก็นอนเนาะ พูดได้ป่ะบลูเบอร์รี่ เอา กินไม่หมดเอาอันใหม่ เอาอันใหม่อีกอ่ะ กินมันทุกอย่างวางอีกคนอื่นจะได้กินไหม อ่า